ทุเรียนดกและสวยมาก สวนเอกรินทร์ค่ะ นิดาปุ๋ยกิฟฟารีนกับทุเรียนค่ะ วันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม 2566 นิดาพาทุกท่านมาชมสวนเอกรินทร์ค่ะ แปลงนี้นะคะใช้ผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนมาตั้งแต่เริ่มปลูกเลยทีเดียว แล้วก็ให้เราเป็นที่ปรึกษาในการจัดปุ๋ยจัดยามาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าสภาพต้นสภาพใบเนี่ยสมบูรณ์มากแม้กระทั่งอยู่ในช่วงของการถือลูกค่ะ ทุเรียนมีทรงสวยนะคะ ทรง AB เลยเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็หนามของทุเรียนก็ละเอียดนะคะ เปลือกบางนะคุณภาพเนี่ยสุดยอดมาก หนามสะอาดไม่มีเรื่องของเพลี้ยแป้งหนอน แล้วก็เชื้อราเลย เดี๋ยวนิดาจะพาทุกท่านไปพบกับเอกรินทร์เจ้าของสวนคนเก่งกันค่ะ เพื่อที่จะไปสัมภาษณ์ว่าทุเรียนระยะนี้นะคะเขามีการบริหารจัดการอย่างไร มีการให้ปุ๋ย ให้น้ำ ให้ยาอย่างไรบ้าง ตามนิดาไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็มาเจอกับคุณเอกนรินทร์หรือเซียนเอกของเรานะคะ ที่ทำทุเรียนได้สวยแบบนี้ ทุเรียนตอนนี้อายุกี่วันคะ
90 วัน
90 วันเนาะ อายุ 90 วัน แล้วเอกให้น้ำยังไง
ให้1 ชั่วโมงทุกวัน
1 ชั่วโมงทุกวัน แล้วเรามาดูหัวน้ำก่อนนะคะ ว่าหัวน้ำเนี่ยเป็นแบบไหน เอกเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะ
จะเป็นหัวมินิ300 ลิตรต่อชั่วโมง
นี่นะคะ ก็คือหัวมินิ 300 ลิตรต่อชั่วโมง หนึ่งต้นมีกี่หัวคะ
3 หัว
3 หัว แล้วก็ในเปิดครั้งหนึ่งเนี่ย 1 ชั่วโมงนะคะกี่หัวนะ60 ต้น 60 ต้นคูณ 3 180 หัวเนาะก็คือ
180
1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ มันเป็นช่วงที่ทุเรียนต้องการน้ำเยอะนะคะ เอกใช้ปุ๋ยดินสูตรไหน
15 5 20
15 5 20 เริ่มใส่ตั้งแต่ทุเรียนอายุกี่วันนะ
ตั้งแต่ไข่ไก่
ไข่ไก่นะคะ ประมาณ30 ถึง 40 วัน ช่วงนั้นเอกจะใส่ 15 5 20 อัตราการใส่ต้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่
ประมาณ1-2 กำมือ
1-2 กำมือใส่ทุ
ทุกอาทิตย์
กอาทิตย์นะคะ ก็คือใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยนะคะ ก็คือใส่อัตรานี้มาพอตอนลูกโตแบบนี้ก็คือไม่ได้เพิ่ม
ไม่ได้เพิ่มอ่ะ
คือใส่เท่าเดิม นะคะ แล้วก็ตัว ที่มาผสม
มีแม็กซัน
แม็กซันนะคะ เอกใช้แม็กซันผสมไปกับ15 5 20 หรือใส่ตามหลัง
ใส่ตอนหางแย้ร่วง
ใส่ตอนหางแย้ใส่2ครั้งเนาะใส่แม็กซัน2ครั้ง ตอนหางแย้1ครั้ง กับตอนที่อายุประมาณ
70
70 วันอีก1ครั้ง ใช้เท่ากันไหม
รอบแรกประมาณ3กำมือ
ค่ะ
ตอน70วันใส่ประมาณ5กำมือ
อ๋อโอเคค่ะแม็กซันก็จะหนักหน่อยนะคะ3กำมือก็ประมาณ3ขีดนะคะ5กำมือก็ประมาณ5ขีดนะคะที่ได้วัดกับเอกนะคะ เราได้เรื่องน้ำได้เรื่องปุ๋ยดิน เสร็จแล้วเราตอนนี้เราก็จะไปเข้าปุ๋ยที่เราฉีดพ่นทางใบ จะสังเกตได้นะคะว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงของการถือลูก แล้วแต่ละต้นนี่ก็คือทุเรียน ดกด้วยนะคะ แต่ใบทุเรียนเนี่ยไม่โทรมเลยนะคะ สูตรนี้มันก็จะมีตัว จับใบเนาะ ใบ
โบโลแคล
บุก ค่ะ แล้วก็
โบไทโอ
ค่ะ แล้วก็
6 20 30
แล้วชอบสำหรับสูตรนี้ชอบตรงไหน
ลูกมันได้ส่วนดี มันได้ทรงอ่ะ
ลูกได้ทรง ค่ะ แล้วก็ นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะก็คือเหมือนที่เอกบอกก็คือทรงลูกเราก็จะดีจะกลมนะคะ แล้วก็เปลือกจะบางนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือตัวสูตรเข้าสีเนี่ยนะคะ ของกิฟฟารีนก็คือเข้าแล้วเข้าเลยนะคะ สีไม่คืนนะคะ เหมาะมากสำหรับช่วงเข้าสีแล้วก็มีฝนตกอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ การวัดเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะเข้าเร็ว สีเข้าเร็ว สำหรับช่วงนี้ภาคตะวันออกเป็นช่วงปลายฤดูแล้วนะคะ ทุเรียนมีราคาสูงลิ่วเลยค่ะ เป็นประวัติการณ์เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนทุกท่านสู้ๆค่ะ อย่ายอมแพ้กับปัญหาและอุปสรรค